Grammar Test 4. Level, Intermediate.
มีอธิบายคำตอบเป็นภาษาไทย
Question 1. We are both looking forward, blank, next week. 1. To go on vacation. 2. To going on vacation. 3. To be going on vacation. 4. To have gone on vacation.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 2 ในประโยคนี้ looking forward to เป็นวลีที่มักใช้เพื่อแสดงความคาดหวัง หรือความตื่นเต้นเกี่ยวกับเหตุการณ์ในอนาคต ซึ่งตามหลังวลีนี้จะต้องใช้เจรุน รูปกริยาที่ลงท้ายด้วย ing
Question 2. What did she come here for? She said she would appreciate blank you come to her party. 1. To have. 2. Have. 3. Having. 4. Had.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 3 ในประโยคนี้ appreciate having เป็นการใช้โครงสร้างที่ถูกต้อง เนื่องจากหลังจากคำว่า appreciate จะต้องตามด้วยเจรุน รูปกริยาที่ลงท้ายด้วย ing เพื่อบอกว่าความหมายของการขอบคุณ หรือชื่นชมในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
Question 3. I don't seem to have enough cash with me. It's your own fault. You always carry too blank money with you. 1. Little. 2. Few. 3. Much. 4. Many.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 1 ในประโยคนี้ too little money ใช้เพื่อบอกว่ามีเงินน้อยเกินไป ซึ่งเป็นการสื่อสารความหมายที่ถูกต้องในบริบทของการมีเงินสดไม่เพียงพอ โดย little ใช้สำหรับนามนับไม่ได้ uncountable noun อย่าง money
Question 4. Why wasn't Mary in class? She overslept and was blank late that she missed the bus. 1. Very. 2. 2. 3. So. 4. Much.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 3 ในประโยคนี้ so late that เป็นการใช้โครงสร้างที่ถูกต้อง เพื่อบอกว่าความล่าช้ามีผลทำให้เธอพลาดรถบัส โดยคำว่า so ใช้เพื่อขยายคำคุณศัพท์ late และเชื่อมโยงกับผลที่ตามมา
Question 5. It is important, blank, with Dr. Huntington immediately. 1. Speaking. 2. To speak. 3. Have spoken. 4. Will speak.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 2 ในประโยคนี้ใช้ infinitive รูปกริยาในรูปแบบ to บวก verb เพื่อแสดงความสำคัญของการทำสิ่งนั้นในอนาคต หรือในบริบทที่กล่าวถึง
Question 6. Just before she, blank, my friend who, blank, poetry published her first book. 1. Died, wrote. 2. Was died, have written. 3. Die, wrote. 4. Dies, writes.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 1 ในประโยคนี้ใช้ died ในรูปอดีตเพื่อบอกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนที่เธอจะตาย และ wrote ก็ใช้ในรูปอดีตเช่นกัน เพื่อบอกว่าเพื่อนของผู้พูดเคยเขียนบทกวี
Question 7. Do you have any idea, blank, in the meeting room? 1. How much people are there? 2. How much people there are? 3. How many people are there? 4. How many people there are?
คำตอบที่ถูกต้องคือ 4 ในประโยคนี้ใช้ How many people there are เพื่อถามเกี่ยวกับจำนวนคนในห้องประชุม ซึ่งใช้โครงสร้างที่ถูกต้องในการถามจำนวนของนามนับได้ countable noun เช่น people
Question 8. If I say, look out, I mean, blank. 1. Hold your tongue. 2. Wait a minute. 3. Be careful. 4. Go away.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 3 เมื่อพูดว่า look out มักจะหมายถึงการเตือนให้ระมัดระวัง หรือระวังสิ่งที่อาจเกิดขึ้น เช่น อันตรายหรือสิ่งที่อาจทำให้ได้รับบาดเจ็บ
Question 9. These boots are too tight, I can't get blank them. 1. On. 2. Into. 3. Over. 4. Up.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 2 การเข้าไปอยู่ภายใน คำว่า into ในประโยคนี้ใช้เพื่อสื่อถึงการเคลื่อนไหวเข้าไปภายในสิ่งหนึ่ง เช่นรองเท้าในกรณีนี้ เราต้องการสื่อว่าเราไม่สามารถใส่เท้าเข้าไปในรองเท้าได้ เพราะรองเท้าคับเกินไป
Question 10. Where is your sister now? She asked me, blank. 1. Where is my sister now? 2. Where was my sister now? 3. Where my sister is now. 4. Where my sister was then.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 4 ประโยค Where is your sister now? เป็นคำถามโดยตรงที่ถามถึงสถานที่ของน้องสาวในปัจจุบัน แต่เมื่อเราต้องการเปลี่ยนประโยคนี้เป็นประโยคบอกเล่า indirect speech หรือประโยคที่เล่าว่ามีคนถามอะไร เราต้องปรับเปลี่ยนโครงสร้างประโยคและคำบางคำขอบคุณที่รับชม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
Thank you for watching. Please like, share, and subscribe.